สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Mayree อยู่ที่งาน Oktoberfest นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่มิวนิกประเทศเยอรมนีค่ะ เดี๋ยววันนี้เมย์จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศที่ในงานนะคะ แล้วก็มีทัวร์ไว้ด้วย เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันค่ะ ตรงนี้เป็นทางเดินเข้าไปในงานนะคะ ก็ออกจากU-Bahn มาก็จะเดินอ้อมแล้วก็ไปไกลอีกนิดนึงนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะคะ หน้างานเลยก็ก่อนที่จะเข้าไปเขาก็จะตรวจกระเป๋านะคะ ก็คือในงานเราไม่สามารถพกกระเป๋าใบใหญ่ได้นะคะ พกได้แต่ใบเล็กๆเนาะพอใส่บัตรใส่เงินใส่โทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็น้ำดื่มถือเข้าไปในงานได้นะคะ แต่เวลาเราจะเข้าไปในเต็นท์นะคะ เราก็ต้องดื่มให้หมดนะ บางเต็นท์เขาไม่อนุญาตให้นำเครื่องดื่มเข้าไปนะคะ เรามาทำความรู้จักกับงาน Oktoberfest กันอย่างสั้นๆกันก่อนนะคะ งานนี้นะคะก็เริ่มมาจากปีคริสตศักราช 1810 นะคะ ซึ่งจนถึงปัจจุบันก็ผ่านมาแล้วประมาณ 200 กว่าปีนะคะ โดยเกิดขึ้นเนื่องจากพิธีอภิเษกสมรสของราชกุมารลูดวิกนะคะ ซึ่งโดยต่อมาก็ได้เลื่อนขั้นเป็นคิงลูดวิกนะคะ แล้วก็ปีต่อมาก็มีงานเฉลิมฉลองขึ้นนะคะ แล้วก็มีการจัด ดื่มเบียร์ แล้วก็มีเต็นท์เบียร์เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้งาน Oktoberfest นะคะ เป็นที่นิยมขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีจนสืบเนื่องมาถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะ ซึ่งโดยในแต่ละปีนะคะ ก็จะมีคนมาเที่ยวงาน Oktoberfest เนี่ยเป็นหลักล้านคนเลยนะคะ โดยงานนี้นะคะ นอกจากจะมาเที่ยวดื่มเบียร์เล่นเครื่องเล่นอย่างสนุกสนานแล้วนะคะ ก็ ยังถือเป็นโอกาสหนึ่งนะคะที่ เราจะได้มีโอกาสแต่งตัวสวยๆแบบชาวพื้นเมืองบาวาเรียนะคะ โดยผู้หญิงก็จะแต่งตัวเป็นชุดเรียนโดนะคะ แล้วก็ผู้ชายก็จะเป็นชุด เลเดอร์โฮเซอร์นะคะ ก็จะเป็นกางเกงหนังนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของประเทศเยอรมนีนั่นเองค่ะ ในส่วนตรงนี้จะเรียกว่า Oide Wiesn นะคะ ก็จะยังคงความเป็นเยอรมันนะคะ เป็นความพื้นบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ ใครที่มีลูกเล็กนะคะ หรือว่าต้องการความชิลๆก็มาตรงส่วนนี้ได้นะคะ ซึ่งจะเหมาะมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์เบียร์นะคะ ที่อยู่ใน Oide Wiesn นะคะ ก็จะคนเยอะเหมือนกันค่ะ หลังจากที่เดินจนทั่วงานจนเหนื่อยแล้วนะคะ เราก็ขอตัวมาพักเหนื่อยกันก่อนนะคะ ขอจากทุกคนไปด้วยภาพชนแก้วสวยๆนะคะ Prost ค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Kuchen.